สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ แม่พามาทำ น้ำขี้เถ้าถ่านนะคะ สูตรไล่แมลงนะคะเพื่อนๆเนาะ สูตรไล่แมลงนะคะ ไล่แมงไล่แมลงไล่เพลี้ยนะคะ ได้ทางนั้นนะคะ มดที่อยู่บนต้น พวกต้นไม้ของเรานะคะ อย่าง เมื่อก่อนแม่ขึ้นต้นมะม่วงอย่างเงี้ยนะคะ ไปสอยมะม่วงก็จะเจอมดแดงนะคะ มดแดงเขาเรียกมดส้มนะคะ มดแดง แม่ก็เอาขี้เถ้านะคะ ผงขี้เถ้าเนี่ยเนาะไปโรยนะคะ เนี่ยเอาผงขี้เถ้าไปโรยเนาะ เขาก็จะหนีนะคะ หนีหายไปเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ สามารถไล่มดได้นะคะ ไล่แมลง ไล่เพลี้ยนะคะ โดยวิธีธรรมชาตินะคะเพื่อนๆเนาะ เกษตรอินทรีย์เราไม่ได้ใช้สารเคมีเนาะ เราก็ต้องใช้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ มาค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ อันดับแรกนะคะ เราก็จะตัก ขี้เถ้าก่อนนะคะ นี่นะ ขี้เถ้าในเตาแม่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะใส่ลงไปนะคะ สักประมาณ2ถ้วยก็ได้นะคะ เนี่ย2ถ้วยแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ได้แบบนี้แล้วเนาะ เราก็จะคนเขานะคะเพื่อนๆ คนให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะเพื่อนๆ ทิ้งไว้1วันนะคะ 1วันหรือ1คืนก็ได้นะคะ เพื่อนๆทำตอนไหนก็ได้เนาะ ทำตอนเช้าตอนเย็นก็เอาไปใช้ได้อย่างนี้นะคะ เหมือนกันนะคะ แช่ไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แช่ไว้เลย เนาะ นี่นะคะ เราก็จะทิ้งเขาไว้แบบนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวพอเขาใส่แล้วเรา ถึงจะเอาน้ำของเขาไปผสมน้ำฉีดพ่นนะคะ ฉีดพ่นไล่แมลงไล่เพลี้ยนะคะ ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรยากนะคะ เนาะส่วนที่เป็นขยะข้างบนเนี่ย เดี๋ยวเราก็เอาอะไรตักออกก็ได้นะคะเพื่อนๆ หรือจะใช้ที่ช้อนปลาหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ ตักออกได้เลยนะคะเพื่อนๆ รอให้เขาตกตะกอนเป็นน้ำใส เราเอาน้ำใสของเขาไปใช้นะคะเพื่อนๆ เนาะ ทำให้ต้นไม้ทำให้รากพวกต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะ ทนทานต่อโรคนะคะ บำรุงดินนะคะเพื่อนๆ ขี้เถ้ามีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวเขานอนก้นแล้วเราค่อยมาดูกันใหม่นะคะว่า เราจะไปทำยังไงต่อโอเคนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆเราแช่ไว้อย่างนี้นะคะ1คืนนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วเราก็จะได้น้ำใสๆแบบนี้เนาะเรามาใส่ฟอกกี้กันเลยค่ะ เอาไปฉีดแมลงนะคะ นี่นะคะเรามาใส่ ตักน้ำใส่ฟอกกี้กันเลย นี่นะคะ จะมีผ้ากรองนะคะแม่ไม่มี กรวยกรองนะคะใช้ผ้ากรองนะคะจะได้ไม่ ติด จะได้ไม่มีสิ่งสกปรกไปอุดตันนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวแม่ก็จะผสมน้ำอีกนะคะเผื่อเขาจะแรงไปนะคะ จะทำให้ต้นไม้เราตายได้นะคะเดี๋ยวแม่จะผสมน้ำอีกนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ฉีดไปเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวปรับหัวก่อน นี่นะคะนี่ไล่แมลงนะคะเพื่อนๆ ไล่แมลงได้เพลี้ยเนาะ ทำแบบนี้เลยนะคะ มีเพลี้ยมีหนอนมีแมลงนะคะ จัดการได้หมดเลย นะคะ ต้นแมงลักเริ่มมีใบไหม้นะคะเนี่ยเป็นขาวๆแบบนี้จะมี เพลี้ยมาลงนะคะที่เป็นดำๆฉีดลงไปเลยนะคะเพื่อนๆหมั่นฉีดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นตายหมดนะคะเพื่อนๆหากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ